โลกบ่ <laughs> นี่ บ่ขับรถขับรถแล่นงานอยู่ครับ ครับบ่ได้เซาดอก <laughs> เสาเดี๋ยวก็อยู่อยู่ฮะครับครับ ครับอยู่ห้องบ่ อ๋อครับครับโอเคโอเคอ่าฮะ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เพื่อนคนร้อยเอ็ด
มีเมนเห็นเมนด้วย
ขณะนี้เราได้มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วเขาถมอรัตน์ เขาถมอรัตน์ศรีเทพ
มีห้องน้ำด้วยเห็นไหม
โอ้มาเจอรถคันแรกด้วยสีเขียวๆ
มีไฟให้มันจอดก่อน เขาจะหลบเราเขาจะหลบเรา เออเขาหลบเรา
ไม่หลบก็ไม่รู้จะหลบตรงไหนแล้วเนี่ยรถเรามันเต็มถนนไปหมด
เขาไม่ต้อง
โอ้ศรีเทพช่างงามลึกแท้ๆ หลายปีแล้วที่ไม่ได้มา วันนี้คณะ มาสำรวจก่อน เขาลูกนี้ ยิ่งใหญ่นัก